กไก่กอไก่กไก่กไก่กไก่จ่อจานจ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 อจานตเต่าโตเต่าโตเต่าตเต่าตปะตักตปะตักตปะตักโตเด็กดตเด็ก โดเด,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 ด็กโดเชดาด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 ชาปปลาโปปลาปปลาปลาใบไม้บใบไม้บไม้โใบไม้อออ่าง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 